สวัสดีครับ เมื่อคราวที่แล้วครับเราคุยกันเรื่องของการสร้างบุญกุศลปะทะกรรม เพื่อที่จะชดใช้ประทังชีวิตของเราให้ผ่านพ้นเหตุแห่งเคราะห์กรรมต่างๆนานาที่จะพลิกชะตาชีวิตของเราที่กำลังลำบากที่สามารถลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ โดยการที่เราไม่ต้องลงทุนด้วยเงินมากมายครับแต่ว่าต้องลงภูมิปัญญาเราบอกว่าโอ้ฉันไม่มีความสามารถหรอกฉันไม่มีความรู้หรอกฉันไม่ทำหรอกฉันทำไม่ได้หรอก ก็เท่ากับว่าตัดโอกาสตัวเองช่วยอะไรได้เราก็ช่วยช่วยมากก็ได้มากช่วยน้อยก็ได้น้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจ่ายเงินเสมอไปนะครับ การจ่ายเงินมันก็ได้อานิสงส์คนมีบุญก็ต้องต่อบุญอันนี้ถูกต้องแต่ว่าคนที่มีกรรมอยู่แล้วไม่มีเงินเนี่ยครับก็ต้องใช้ปัญญาเป็นพิเศษ ใช้ความสามารถเป็นพิเศษเพราะว่าชาตินี้เกิดมาใช้กรรม ผมได้คิดกำหนดมาว่าคุณต้องใช้กรรมตอนนี้นะครับแล้วต้องใช้กรรมหนักด้วย ทีนี้ถ้าเรา เจอเคราะห์กรรมมาจากคนที่อยู่ในครอบครัวเราหรือคนรอบข้างเรา อย่างหนักหนาสาหัสต้องการจะหลุดให้ได้ครับก็ต้องมีเมตตาคนเหล่านั้นการมีเมตตาไม่ใช่ว่ายอมให้เขาทำอะไรก็ได้ในทางที่ผิดไม่ใช่นะครับเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็หลบเลี่ยงหาโอกาสไปในจุดที่เป็นธรรมะนะพึ่งพาผู้ที่มีปัญญามีความรู้นะครับพึ่งพาพระพุทธศาสนา ให้ไปเรียนรู้เรื่องของหลักธรรมะต่างๆแล้วค่อยๆพลิกชะตาชีวิตของตัวเราเองได้ สำหรับการละข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มีหมอดูบอกว่าเราคงต้องลำบากทั้งชาตินี่แหละ เชื่อครึ่งเดียวครับ ก็อาจจะพูดจริงก็ได้หรืออาจจะพูดไม่จริงก็ได้แต่จำไว้อย่างจริงสิ่งที่หมอดูเห็นเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ครับ ใครๆก็บอกถ้าไปถามผู้มีตัวรู้ทางวิญญาณครับแม้แต่หมอดูเองที่มีตัวรู้เขาก็จะบอกว่าบางครั้งคุณต้องแก้กรรมแต่การแก้กรรมไม่จำเป็นต้องสะเดาะเคราะห์ด้วยการ ใช้เงินเสมอไป การแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คือการเพิ่มพูนความรู้ ทางพระพุทธศาสนาความรู้ทางวิญญาณอันนี้เป็นหนทางแก้กรรมแบบถาวรเลย ถ้าเรามีตัวรู้ทางวิญญาณที่ นะครับเราไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับเราเอาความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดสอนคนอื่นไปถ่ายทอดให้คนอื่นให้คนอื่นรับรู้แล้วไปลองสังเกตชีวิตตัวเองว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเข้าไปลองปรับในชะตาชีวิตแล้วมันแสดงออกมาอย่างนั้นจริงๆมันแก้ได้จริงๆคุณพลิกชีวิตคนหนึ่งคนเนี่ยนะครับ อานิสงส์มหาศาล ลองนึกภาพดูครับคนคนหนึ่งครับกำลังจะโดนอาญากรรม กำลังจะโดนทำลายโดยเจ้ากรรมนายเวรครับเขาเรียกว่าจะต้องเจอเหตุการณ์คุรุกรรมหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมาเจอเราลองให้ธรรมะที่ถูกต้อง แล้วทำให้เขามีเมตตาเอานำไปใช้ปะทะประทังช่วยเหลือไปเรียนรู้ธรรมะไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานแผ่เมตตาให้ความรักแผ่ไปทั่วไปสารไปให้เจ้ากรรมนายเวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นนะครับ อย่างน้อยเราเห็นแล้วว่าคนนี้มีความตั้งใจจริงท่านก็จะให้โอกาสนะตราบใดที่กาลเวลาไม่หมดจริงๆคุณก็จะได้รับการต่อ เลื่อนชะตาไป สมมติ อายุ 25 จะเจอกรรมหนัก พอคุณมีความรู้ทางวิญญาณมีบุญกุศลที่มากพอมาพาทะประทัง คุณก็สามารถเลื่อนกรรมตรงนี้ออกไปได้หรือ สลายกรรมตรงนั้นไปได้เลยครับแทนที่ต้องไปเจอกรรมตรงนี้ก็หายไปเลย เพราะคุณมีบุญมาปะทะแต่ถ้ากรรมมันมาแบบเงื่อนตายก็เรียกว่าเงื่อนตายกรรมมาแบบคุรุกรรมยังไงก็ต้องโดนหนักเขาเรียกว่าโดนต้องโดนตลอดชีวิตอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นกรรมแบบนี้เนี่ยครับคุณจะต้องมีบุญที่คุณต้องทำตลอดชีวิตปะทะ ก็อยู่ที่อายุของแต่ละคนนะครับถ้าช่วงอายุต้นๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่โดนเงื่อนตาย ก็แล้วแต่คนครับ มันมีเหตุปัจจัยต่างๆเรื่องของกรรมสัมพันธ์เนี่ยไม่เข้าใครออกใคร บางครั้งเราอาจจะต้องใช้กรรมแทนคนอื่น ทำไมต้องใช้กรรมแทนคนอื่นกรรมใครกรรมมันไม่ใช่เหรอแน่นอนครับจริงๆแล้วกรรมใครกรรมมันครับแต่ว่ากรรมเราก็ไปทำกับเขาไว้เหมือนกัน ในกอ เคยทำกรรมไว้กับนายขอ ชนิดกรรมหนักหนาสาหัส พอเกิดมาชาติใหม่ครับ ไม่รู้จักกันด้วยครับ ในขอเจอกรรมใหญ่ ในขออาจจะรอดได้นะครับ แต่ในกอจะโดนแทน แต่ก่อนที่ในกอจะโดนแทนนะครับจะมีสัญญาณเตือนในกอไปก่อนนะครับ ไม่รู้จักกันเนี่ยนะครับ ในกออาจจะเตือนสัญญาณเตือนบางอย่างเพราะจะให้บางอย่างทดสอบความรักความเมตตาในกอในกอมีความรักความเมตตากับคนคนนั้นพอไหม คนคนนี้พอไหม คนนั้นคนนี้พอไหมเขาเรียกว่าคลื่นกรรมมาหาในกอทั้งที่ จริงๆแล้วนะครับเป็นภาวะกรรมของในขอ แต่ในขอเนี่ยมีบุญ จิตดี นะจิตเป็นประเสริฐมีความรักมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานดีต่อสังคมช่วยเหลือสังคมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องเลือกแล้วล่ะครับ อยากจะช่วยในขอครับเพราะในขอเป็นคนดีในขณะที่ในกอครับเป็นคนไม่ดีครับจิตใจคับแคบครับ ไม่รู้จักกันครับ แต่ในกอจะโดนแทน ในกอไม่รู้จักในขอครับ แต่ในอดีตภพทีชาติครับติดหนี้ในขอระดับหนี้ชีวิตครับหรือทำในขอล้มละลายโกงครั้งใหญ่ คุรุกรรมนี้ในกอต้องใช้แทนในขอ ในกอสอบตก เลยต้องรับผิดชอบกฎแห่งกรรมแทนในขอ นี่คือ สิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังของกฎแห่งกรรม วันนี้เราอาจจะต้องใช้กรรมแทนใครไหมอันนี้เราไม่ทราบเลยแต่สิ่งที่เราทำได้ในปัจจุบันนี้คือเราต้องมีภูมิธรรมไว้ก่อนต้องมีความรักมีความรับผิดชอบ ไม่ว่ากรรมคลื่นกรรมมาหาเราจะได้เหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่เป็นคลื่นกรรมจากตัวเราเองหรือคนอื่นส่งมาให้ คนอื่นเนี่ยครับเขาไม่ได้เจตนาจะส่งให้เรานะครับแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับส่งมา ส่วนใหญ่จะผูกเอาไว้ในกาลเวลาในพรหมลิขิตอยู่แล้ว เรียกว่าในกอกับในขอเนี่ยครับรับช่วงกันพอดี เขาเรียกว่าช่วงในขอดวงตกในกอบางทีก็จะเหลื่อมดวงตกด้วย เพราะว่าถ้าในขอดวงตกในขอต้องรับ แต่ว่าในกอก็ตกพร้อมกัน มันเป็นกาลเวลาแต่กรรมมาจากไหนบางทีเราไม่รู้แต่ถ้าเรามีองค์ฌานองค์ญาณบางทีเรารู้ว่าอ๋อบางทีมันมีอย่างนี้นะ มันเป็นการใช้กรรมแทนกันนะบางครั้งเนี่ยลูกใช้กรรมแทน แม่ อาใช้กรรมแทนหลาน ญาติกันใช้กรรมแทนกันคนข้างบ้านกันใช้กรรมแทนกัน มองเหมือนถ้าชาติปัจจุบันดูเหมือนห่าง แต่ถ้าไปดูในอดีตภพอดีตชาตินี่ใกล้กันนิดเดียวเลยครับก็เรียกว่าสายตรง การที่เรามีตัวรู้ทางวิญญาณนะครับก็จะสามารถให้เรามีโอกาสเอาตัวรอดในชะตาชีวิตไปได้สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ